เพื่อนๆหลายคนเคยมีปัญหา inbox เต็มแบบว่าเยอะมากไหมคะ ซึ่งดิฉันก็สังเกตเห็นหลายๆคนนะว่าเวลาประชุมทีเนี่ย เวลาเขาโชว์อีเมลเขาเนี่ย มันเยอะมากข้อมูลอีเมลเขายังไม่ได้ตอบเยอะมาก ซึ่งอีสิ่งเหล่านี้มันทำให้รบกวนจิตใจพวกเรา แล้วก็ทำงานเราโฟกัสไม่ได้ แล้วก็เราก็ต้องคอยมาคิดว่า เฮ้ย เราจะต้องตอบเมล เราตามเขาทันไหม เรามีอีเมลอะไรต้องจัดการหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยจะมีเทคนิค สี่ step นะคะ ในการจัดการ Inbox Zero Method นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ หนึ่งก็คือ delete นะคะ delete มันออกไปเลย อะไรที่เราดูแล้วเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับเรา มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเราเลย มันเป็นสแปมเมลอะไรหรือเปล่า delete มันออกไปเลยนะคะ ลบมันออกไป สอง คือ การ delegate delegate หมายความว่ายังไง คือการมอบหมายนะคะ วิธีการก็คือ หนึ่ง เราเช็คก่อนว่า เราเป็นบุคคลที่ควรจะตอบเมลนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ใช่ เราก็มาดูว่าคนอื่นทำแทนเราได้ไหม แล้วเราก็ forward สิ่งนั้นไป สาม เมลนั้น ถ้ามันใช่ของเรา เราก็ take action คือการตอบตอบเมล ใช้เวลาไม่นานนะคะ ถ้าสมมติสิ่งที่เราทำได้ มันจะสามารถทำทันที ก็คือตอบทันทีนะคะ สุดท้ายก็คือ การ defer การ defer หมายความว่าสิ่งนั้นมันยังไม่จำเป็นที่เราจะต้องตอบได้ตอนนี้ หรือว่าเป็นข้อมูลที่เราใช้อ้างอิงในอนาคตนะคะ เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ Zero Inbox จะไม่ใช่เรื่องไกลเกินตัว แล้วเราจะสามารถจัดการชีวิตของเราได้ สวัสดีค่ะ